อะไรมันดังไม่รู้โจ้ลูก จะเอาไปซ่อมไหนก็ไม่รู้จะเอาไปซ่อมไหนดังกลิ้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 งอยู่หน้ารถเนี่ยอย่างเงี้ยเนาะ ผมไม่เอาเข่าดันตรงหน้ารถเห็นนะเงียบเลยบอกไง อ๋อครับผมไปเลยกูอะสตาร์ทลองเลยรอบหมู่บ้านเลยกลิ้ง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 มันดังเหี้ยอะไรวะ พอจะเอาเข่าดันก็เงียบเนาะเออ เลยก็เลยขี่ไปก็คว้าพวงกุญแจหันกลับมาดูไง ใส่กระดิ่งไว้ กูขี่ทั้งหมู่บ้านเลยกูอะ กูมาเก็บ
เอากระดิ่ง
ฮะ
เอากระดิ่งออกเงียบไหม
เงียบอี กูกำกระดิ่งก็ถึงบ้านแล้ว เฮ้ยมันเป็นไรแล้วลูกบอกอะ อันนี้เองแม่เอ้ยกลิ้ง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 เนี่ยโอ้ยตายแล้วบอกแม่แก่แล้วงี้นะลูกเออ
เงียบเลยเหรอ
พันห้ากูว่าอย่างเงี้ย กูบอกพันห้าเลย เอางี้ก็เหมือนกับแม่คิดถึงโจ้เลยเลยหลอกให้โจ้มาวะ แต่งคนตีนใช่ไหม ขอได้เลยแม่ไอ้ผู้ โอ้จะไปร้านอื่นต้องแก่งลือตะกันละก่อน ไปคนอื่นนะโอ้ยแม่เอ้ย พังหมดเลย สองสามพันนะ กูบอกมันว่าพันห้าเงี้ยค่าซ่อมรถแม่มึงบอกเงี้ย
ค่ากำกระดิ่งไว้
กูเมื่อยขนาดไหนที่กำกระดิ่งขี่รอบหมู่บ้านมาคืนแม่มึงเนี่ย